ทำความรู้จักกับโรงเรียนสอนภาษาที่ญี่ปุ่นกับพี่เนิร์ดทีม JS ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งสถาบันสอนภาษานะคะ ที่ตั้งอยู่ชานเมืองโตเกียวค่ะ ซึ่งโรงเรียนนี้นะคะมีชื่อว่า Toyo Language School ค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ในเครือของ GK Group นะคะ นักเรียนที่สนใจนะคะ อยากจะเข้าเรียนต่อในระดับวิชาชีพหรือว่าเซนมงเนี่ย ก็จะเลือกโรงเรียนนี้เป็นทางเลือกเลยนะคะ เพราะว่าในเครือ GK Group เนี่ยเป็นเครือโรงเรียนวิชาชีพที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ มีโรงเรียนวิชาชีพในเครือเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านวาดภาพ มีเดียทำอาหารทำขนมนะคะ โรงเรียนนี้ถือว่าจะครบมากๆในเครือของเซนมงนะคะ ซึ่งโรงเรียนสอนภาษาโตโยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเครือของ GK นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนสอนภาษาที่เตรียมความพร้อมด้านภาษาให้กับน้องๆที่สนใจอยากจะต่อยอดนะคะ เพื่อที่จะเรียนต่อในระดับสูงที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซนมงเองก็ตามนะคะ หรือว่าจริงๆโรงเรียนมีอีกคลาสหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ เป็นคลาสสำหรับการเข้ามหาวิทยาลัยศิลปะโดยตรงนะคะ ใครที่เป็นสายอาร์ต หนูอยากเรียนต่อมหาวิทยาลัยศิลปะที่ประเทศญี่ปุ่นมากๆนะคะ โรงเรียนนี้ไม่ใช่แค่ติวภาษาอย่างเดียวนะคะ ยังมีในส่วนของคลาสเสริมพิเศษในการติววาดรูปนะคะ เทคนิคการต่างๆ ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยศิลปะโดยตรงที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย ฟังแบบนี้แล้วใครสายอาร์ตต้องยกมือขึ้นเลยค่ะว่าเฮ้ยหนูอยากไปโรงเรียนนี้นะคะ เตรียมพร้อมภาษาญี่ปุ่นสัก1ปี หลังจากนั้นก็สามารถที่จะสอบเข้านะคะในมหาวิทยาลัยที่ประเทศญี่ปุ่นได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้อีกข้อหนึ่งเลยที่อยากจะพูดถึงก็คือในส่วนของหอพักของโรงเรียนนะคะ หอพักของโรงเรียนเนี่ยจะตั้งอยู่บริเวณรอบๆโรงเรียนเลยนะคะ น้องๆสามารถปั่นจักรยานนะคะ หรือว่านั่งรถบัสนะคะ ไปกลับบ้านหอพักได้อย่างง่ายสบายมากๆนะคะ รวมถึงเนี่ยโรงเรียนนี้ตั้งอยู่บริเวณชานเมืองใช่ไหม การเดินทางเข้าเมืองก็ไม่ยากนะคะ หรือว่าเวลาเราอยู่อาศัยเองเนี่ยก็สะดวกพอสมควรเลย เพราะว่าแถวๆนั้นเนี่ยก็จะเป็นย่านที่อยู่อาศัยของคนญี่ปุ่นนะคะ คนญี่ปุ่นเองก็จะตั้งอาศัยอยู่ข้างนอก แล้วก็จะเข้าไปทำงานในเมืองนะคะ ใครที่แบบไม่ชอบความพลุกพล่านมากจนเกินไปนะคะ อยู่ในย่านที่อยู่อาศัย แล้วก็สามารถปั่นจักรยานไปเรียนได้นะคะ รวมถึงหอพักเนี่ยก็ราคาไม่สูงด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากรู้ข้อมูลนี้เพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปฟังสัมมนาได้เลยตามที่ขึ้นรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะคะ รวมถึงใครที่อยากจะ คุยส่วนตัวนะคะ วางแผนเฉพาะตัวบุคคลของตัวเองเลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกับโรงเรียนโดยตรงได้เลยค่ะ ตามรายละเอียดอยู่ตรงนี้เลย สามารถลงทะเบียนได้เลยนะคะ แล้วไปเจอกันในวันงานค่ะ